ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่ป่านาอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดขนาดไซส์ปากกานะครับ ไซส์ปากกานะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ สี่นิ้วครึ่งประมาณนะครับ สี่นิ้วสี่นิ้วครึ่งนะครับ ห้านิ้ว นะครับ เล่มนี้ห้านิ้วนะครับความยาวรวมด้ามนะครับ ความยาวรวมด้ามห้านิ้วนะครับ ใบก็สองนิ้วครึ่งนะครับ เล่มนี้เรียกว่าเป็นมีดสองกษัตริย์ สั่งทำพิเศษนะครับ เพราะว่าที่เหน็บ นะครับที่เหน็บเป็นนาคนะครับเป็น silver แบบนี้นะครับก็เรียกว่า silver นะครับ นะครับเป็นนาคแวววาวเลยนะครับชาวบ้านเขาใช้กันนะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับดูครับได้มาจากชาวบ้านพื้นที่หนองโพนะครับนะครับนี่นะครับ โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับคราบไคลเหล่านี้นะครับ เกิดขึ้นมาจากธรรมชาตินะครับนี่นะครับ ยาวรวมด้ามนะครับ ห้านิ้วอาจจะขาดเซนสองเซนนะครับ แต่ก็นะครับ ถืออยู่ในขั้นห้านิ้วใบสองนิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับ นี่นะครับแหมสวยมากเลยนะครับนะครับ โอ้โหนะครับ เจ้าของน่าจะลงรักนะครับแบบนี้นะครับดูทุก แม้ทุกเส้นเลยนะครับจะมีนะครับ ดำๆแบบนี้นะครับนะครับ โอ้โหนาคแวววาวเลยนะครับนี่นะครับสวยงามมากนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ท่านที่สนใจนะครับนะครับมีดใส่ปากกานะครับพกง่ายใส่เหน็บกระเป๋านะครับ หรือว่าบางคนก็เอาไปเลี่ยมนะครับใส่กรอบนะครับ นะครับ ห้อยพระ ตรงกลางสองข้างนี้นะครับใส่สร้อยอย่างนั้นได้นะครับนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับนะครับบางคนก็เอาไปเหน็บกระเป๋านะครับ นี่นะครับดูงานะครับ สวยงามมากเลยนะครับมีดเล่มนี้นะครับ นี่นะครับงาสวยงามเลยนะครับ นะครับ สุดยอดนะครับมีดเล่มนี้นะครับเป็นแบบ silver นะครับที่เหน็บกระเป๋านะครับนี่นะครับ เป็นนาคนะครับสั่งทำพิเศษนะครับหาเจอน้อยมากเลยนะครับ นี่นะครับเรามาดูภายในกันนะครับโอ้โห โล่งโปร่งเลยนะครับนี่ เก่าแบบนี้แล้วครับ ชาวบ้านเขาใช้กันนะครับ เราก็มาดูบนใบมีดกันนะครับนี่นะครับโอ้โห นะครับ สุดยอดเลยนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับดูการตอกในร่องนี้นะครับ นะครับรอยตอกรอยเซาะก็จะเป็นคลื่นๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ ดูครับลายกระหนกดอกไม้นะครับนี่โอ้โหเหล็กก็ยังดีนะครับไม่มีสนิมเลยนะครับ นี่นะครับ ฝีมือการตอกโดยช่างสอนนะครับเล่มนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับนี่นะครับ โอ้โหนะครับ สวยงามมากเลยนะครับดูในร่องนะครับ นะครับคราบใครนะครับเข้าไปเกาะนะครับก็ยังเห็นเป็นคลื่นๆนะครับรอยตอกรอยเซาะนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ มีพื้นที่นะครับชาวบ้านชาวบ้านหนองโพนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเปอร์เซ็นต์เงินสูงนะครับนี่นะครับ แต่ถ้ายุบกลางลงไปหาปลายนะครับก็จะเป็นแปดตังนะครับนะครับแบบนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์เงินยังสูงนะครับแล้วก็เป็นนาค แวววาวสวยงามนะครับเป็นแบบเซเวอร์นะครับนี่นะครับ ที่เรียบกระเป๋านะครับสวยงามนะครับเฉพาะใบสองนิ้วครึ่งนะครับ กับยาวรวมด้ามห้านิ้วนะครับนี่นะครับ สวยงามมากนะครับ สนใจชิ้นไหนนะครับโทรมานะครับ ที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับ เราก็มาดูนะครับโอ้โห นี่ก็สุดยอดนะครับ นี่นะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับสุดยอดนะครับเครื่องรางนะครับ สายเหนียวนะครับ เรียกว่าเสื้อเกาะนะครับของฝั่ง นนท์นะครับนี่นะครับ นี่นะครับตะกรุด นะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ นะครับ สวยงามมากเลยนะครับโอ้โหนะครับ ลงรักถักเชือกแล้วก็หยุดพอกด้วยผงพุทธคุณนะครับเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับนี่นะครับ ความยาวสี่นิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับ สนใจโทรมานะครับนะครับ แล้วก็นะครับ พระปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่นะครับ พระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงเหมือนกันนะครับ นี่นะครับเขาเรียกว่า พิมพ์ตะภาพนะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับดูครับ สวยงามมากเลยนะครับอันนี้พิมพ์กลางนะครับ พิมพ์กลางแล้วจะมีพิมพ์เล็กนะครับหลายพิมพ์นะครับ นะครับ นี่นะครับสององค์นี้พิมพ์เดียวกันนะครับนี่นะครับ สนใจองค์ไหนนะครับนะครับก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับ นะครับ นี่นะครับ องค์ดำองค์แดงนี้ดีกว่านะครับสนใจองค์ไหนนะครับ นะครับ เรียกว่านี่นะครับรอยตะเข็บประกบนะครับ สวยงามมากเลยนะครับโอ้โหนะครับดูครับ เหมือนกันนะครับนะครับ พระเป็นร้อยๆปีนะครับนะครับ สององค์นี้นะครับนะครับพิมพ์เดียวกันนะครับ พิมพ์ประกบนะครับ พิมพ์ตะภาพนะครับนี่นะครับดูด้านหลังนะครับ นะครับแล้วก็ดูด้านหน้านะครับ นี่ ดูบนศีรษะนะครับนี่นะครับ นี่นะครับรอยตะเข็บนะครับชัดเจนนะครับ ด้าน ล่างนะครับนี่นะครับ ผงมวลสารต่างๆนะครับเป็นเม็ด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 เลยนะครับ นะครับ สวยงามมากเลยนะครับผงพุทธคุณนะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์ต่างๆนะครับนะครับ นี่นะครับ แร่ธาตุนะครับอาจจะมีพวกเหล็กลำพีเหล็กไหลเหล็ก ตามความเชื่อของผู้เฒ่าผู้แก่โบราณนะครับนะครับนี่นะครับ พระเป็นร้อยปีนะครับดูเนื้อดูคราบ ลักอย่างนี้ครับนี่นะครับ องค์นี้อาจจะนะครับ มีการลอยล่อนออกไปนะครับองค์นี้ยังสมบูรณ์อะไรอย่างนี้นะครับนี่นะครับ นี่ครับ แต่องค์ตรงไหนนะครับล่อนออกไปก็จะเห็นเนื้อแร่ธาตุนะครับ นี่อย่างนี้นะครับนี่ นี่นะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ อันนี้พิมพ์เล็กเอออันนี้พิมพ์พิมพ์ใหญ่นะครับนะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งพิมพ์นะครับนี่ เป็นพิมพ์พิมพ์ใหญ่นะครับ ตะกี้นี่พิมพ์กลางนะครับ นี่นะครับโอ้โหองค์นี้ก็สุดยอดเลยนะครับนะครับ นะครับ นี่นะครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับ อายุร้อยกว่าปีนะครับนี่นะครับ สุดยอดนะครับดูรอยตะเข็บนะครับนี่นี่นะครับ สนใจองค์ไหนนะครับก็โทรมานะครับ นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ ดูคราบลักนะครับรอยร่อนออกไปนะครับ นะครับก็จะเห็นนะครับเป็น ผงมวลสารนะครับอย่างนี้นะครับ นี่ นี่นะครับคราบลักเก่าอย่างนี้นะครับสวยเลยนะครับโอ้โหนะครับดูผิวนะครับ เป็นมันอย่างนี้นะครับ นะครับนี่แหละครับ สวยงามมากเลยนะครับสนใจนะครับองค์ไหนนะครับ นี่พิมพ์ใหญ่ แต่ใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับนะครับ แบบ นี่พิมพ์ นี่นะครับ พิมพ์นิยมแบบนี้นะครับ ครับสนใจ นะครับ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยม หรือว่าพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ หรือว่ามีดใช้ปากกาของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ วันนี้นะครับก็นำเสนอ นะครับ สองเกจิอาจารย์ดังนะครับ สนใจที่ไหนโทรมานะครับ พูดคุยกันให้คำชี้แนะปรึกษากันนะครับนะครับ เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ แอดไลน์ได้มานะครับ แอดไลน์มาได้นะครับนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับ เผื่อคลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ